สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพามาเล่นปืน เอ็ม สี่ Elite นะครับหรือ เอ็ม สี่ แต่งนั่นเองนะฮะ กับด่าน U Tower นะเดี๋ยวผมจะพามานั่งกล่องด้วยนะครับ การนั่งกล่องก็คือ ไอ้เหี้ยนั่งปุ๊บแตกปั๊บเลย แต่ เอ็ม สี่ มังกรถ้าทีมนู้นเล่นเนี่ยเราจะสู้ด้วยยากมากนะสำหรับด่านนี้ เพราะว่าปืนแม่ง คมจัด นะไหนเห็นไหมครับ มันเป็นปืนที่ยิงง่ายมากๆนะ เฮ้ยไหนวะ ไม่โดนนะ เฮ้ยหลบไม่พ้นน่ะดูดิ แตกไปน้อง ผมนั่งกล่องให้ดูนะเฮ้มุมเกรียนนะหลายคนคงนั่งเป็นแล้วนะ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะ เอาดิน้องอุ้ยลูกซอง เล่นกูหน้าสั่นเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาให้ แตก แตกไปน้อง โอ้ยล่วงล่วง เฮ้ยอันตราย เชียร์แท็ก เอ็ม สี่ นี่แรงถีบแนวนอนเยอะนะปืนผมยิงนี่ผมปวดมือเลยต้องใช้มือเก่งเมาส์อ่ะ มันเพื่อไม่ให้มันส่ายนะแรงถีบแนวนอนมันเยอะแรงถีบแนวนอนคืออะไรแรงถีบแนวนอนคือมันจะถีบซ้ายขวาเวลายิงนะเห็นไหมครับ มันจะเป๋ไปเป๋มาหน่อย แต่ถ้าเป็นแรงถีบแนวตั้งก็คือถีบขึ้นนั่นเองนะ มันจะถีบขึ้นสูง โอ้ยลูกผมจะหมดว่ะ <coughs> เรียบร้อยตายเลย เป็น เอ็ม สี่ ปีกเลเซอร์ที่เล่นค่อนข้างดีเลยนะฮะ บางคนก็อาจจะชอบนะฮะ อืมลูกหมดอาธนูไปกิน อะไรวะ แม่งยิงธนูตอนมันกระพริบอีก ไอ้ปืนมังกรนี่มันเกรียนดีนะพูดถึง แตก <coughs> โอ้ย
Protection. Triple kill.
รีโหลด <coughs> อื้อไม่ทันไอ้เหี้ยแม่งกระพริบ ลองมันกระพริบมึงแตกแล้วเมื่อกี้เนี่ย เอา โอ้โห เจริญพร <coughs> โอ้ยตายตาย รู้สึกคนเยอะๆแล้วแม่งเริ่มเล่นยากไว้ปืนนี้แม่งเหมือน เหมือนไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่ไม่ค่อย เจ๋งเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็อยู่ที่ฝีมือด้วย
Chain headshot. Chain headshot. Chain killer.
เฮ้ยเล็งกูเหรอมึง เอ้าไอ้ที่โดนเฉยวะ เอ้า บึ้ม โอ้ยตาย ใครถอดหน้ากากกูวะ ข้างบนมีเลือดสาดอยู่ บึ้ม แม่งบึ้มไม่ตายเว้ย กูสาส่งธนูให้กิน บึ้มไม่เหลือ อะไรล่ะพี่ฮะฮะ แตก แตกไปน้อง โอ้ยเชี่ย ดีนะหน้าหลุด นั่นไงหัวหลุดเลยทีนี้ เดี๋ยวผมลอง บุกไปหาแม่งหน่อยดีกว่ามั้ง ไอ้สไน เอา ยุ้ย คมจัดเลยเว้ยเชแท็ก พี่เขาบุกมาแล้ว โอ้ยร้อยนัดเออ นึกว่าจะไม่มีใครเก็บมันได้ซะแล้ว เชแท็กเล็งอยู่นี่ เหี้ย ไม่ตายวะ กูเดินไปสี่สิบห้าไม่ได้ สวย อืมอืมอืมเจ็บเลย ธนูกูไปถึงไหมเนี่ย โอ้ย เออยิงมั่วๆแต่ทั่วถึง เฮ้ยมันมีจากตัวด้านบนอีก อืมอืม ไอ้เหี้ยเอา เอ็ม สี่ สู้กับ เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด ปืนกระสุนคนละไซส์เลย
Chain stopper. Double kill.
ลอย
Headshot.
แตกหนึ่ง ก็บอกมันเล็กกระทัดรัดดีนะผมว่า แล้วก็สเปคเหมือนจะยิงแม่นกว่า เอ็ม สี่ ทั่วไปนะฮะ ก็ต้องแม่นกว่าแน่นอนแหละเพราะว่าติดเลเซอร์ โอ้ย เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด อีกแล้ว
Headshot. Double kill.
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยปืนอะไรวะเนี่ย ธนูเหมือนยังไม่ได้ยิงนะ อืมมา ยิงต่ออีกลูก อืม
Headshot.
เฮ้ยน้อง เอ้ยไม่ตายอีกวะไอ้เหี้ยแต่ว่าแม่งซากแล้วแหละ
Protection.
ขอแมทคิวสักทีดิ อืมขอแมทคิวสักที
Triple kill.
เออได้มาตัวหนึ่งเว้ย มาดิน้อง ดุเดือดจริงๆนะด่านนี้
Mass kill.
เอาแมทคิวอีกแล้ว เออ มีตัววิ่งผ่าน ลอย โอ้ยกูกดค้างเลยเมื่อกี้ เฮ้ย
Helmet protection. Double kill. Triple kill.
สวย เติมเลือดแป๊บ อ้าว เติมปุ๊บตายห่าเลย
Double kill.
สวยดิ โอ้ย
Headshot.
ก็ประมาณนี้นะครับ คลิป เอ็ม สี่ เล่นให้ดูคร่าวๆนะ เจ็ดสิบสามตัวนะฮะ เอ็ม สี่ บวกธนู ธนูคงช่วยแบ่งเบาภาระได้หลายตัวเลย ก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมสักหน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
Helmet protection. Red team win.